มาฟังเพลงแล้วก็มาฟัง FM Radio กันดีกว่าค่ะ ดิฉันจะใช้วิธีการง่ายๆโดยการลากตัว widget ของ Music ออกมานะคะ จากนั้นก็แตะ2ครั้งเพื่อเข้าสู่โปรแกรมค่ะ เราก็ไปหาก่อนค่ะว่า เพลงที่เราเก็บเอาไว้เนี่ย เก็บเอาไว้ที่ตรงไหน ดิฉันจะเข้าไปที่ My Playlist ตอนนี้ยังไม่มีเพลงอะไร เราก็เลือกที่เมนูเราก็เลือก Open File แล้วก็เข้าไปหาตรงส่วนที่เราเก็บเพลงเอาไว้นะคะ อย่าง ของดิฉันเนี่ยเก็บเอาไว้ที่ตัว New Song ค่ะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยโปรแกรมก็จะมีตัวให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเลือกฟังเพลงอะไรบ้าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำเครื่องหมายถูกตรงหน้าเพลงได้เลยค่ะ หรือเรียกเมนูแล้วก็เลือก Select All ได้เลยค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Play ตรงนี้ เพลงที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่ก็จะเปิดขึ้นมาค่ะ เราสามารถที่จะปรับระดับเสียงขึ้นลงได้ตรงสัญลักษณ์รูปลำโพงตรงนี้ค่ะ ซึ่งพอเราปิดโปรแกรมนะคะ ตัวเพลงก็ยังสามารถที่จะเล่นต่อได้อยู่ตรงหน้า Today Screen ของเราค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะ control เล่นหรือว่าหยุดเล่นได้ที่ตรงนี้เลย ทีนี้เรามาต่อกันด้วยการฟัง FM Radio นะคะ ดิฉันก็จะเลือกใช้วิธีการเรียก widget ค่ะ ตัว widget นี้ก็เป็นของ FM Radio นะคะ ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้เสียบ headset นะคะ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนให้เราเสียบ headset ก่อนค่ะ เพื่อที่จะใช้เป็นเหมือนกับเสาสัญญาณนั่นเองค่ะ วิธีการก็คือเราต้องเอาสาย headset นะคะ ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เสียบเข้าไปตรงช่อง connector ตรงนี้ นี่เราก็จะสามารถฟัง FM Radio ได้แล้วล่ะค่ะ โดยสามารถที่จะใช้ได้ทั้งหูฟังแล้วก็เปิดลำโพงของเครื่องนะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะเลือกฟัง คลื่นไหนก็ได้แล้วล่ะค่ะ ของตัว FM นะคะ เราเข้าไปเลือกในโหมดของการเลือก Channel เลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
4219988. And as per yesterday, No previous winners of Wave competitions for the
หรือเราสามารถที่จะใช้วิธีการสแกนหาช่องสัญญาณ ตรงปุ่มสแกนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะสแกนหาคลื่นความถี่ต่างๆ ให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ คลื่นความถี่ที่ โปรแกรมตรวจค้นพบนะคะ ก็จะแสดงขึ้นมาใน list นี้ เราก็เลือกมาค่ะ แล้วก็สามารถที่จะฟังได้แล้วล่ะค่ะ และ โปรแกรมก็ยังสามารถที่จะ ให้เราเพิ่ม Channel ที่เป็น Channel โปรดของเรานะคะ หรือว่าตัว Favorite โดยกดที่เครื่องหมายบวกได้เลยค่ะ ตัวคลื่นนั้นนะคะ ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงเครื่องหมายบวกแทนค่ะ และถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลบก็ใช้วิธีการแตะไปที่เมนู Delete Favorite ค่ะ แล้วก็ จะมีเครื่องหมายลบปรากฏขึ้นมานะคะ เราก็สามารถที่จะแตะที่เครื่องหมายลบเพื่อลบ Channel หรือว่าคลื่นนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถที่จะปิดตัวโปรแกรมแล้วก็ยังสามารถฟังต่อได้ แล้วก็ควบคุมโปรแกรมตรงส่วน Today Screen ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายๆอย่างที่ได้สาธิตไปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่แถมมากับตัวเครื่องเลยล่ะค่ะ